มะเขือจ้า มะเขือขื่นจ้า เต็มเลยจ้า พริกจ้า พริก กำลังงามๆ เลยค่ะ หน่วยเต็มเลยค่ะ ออกลูกเต็มเลยจ้า หลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้อง พริก พาเขามาเบิ่งบักหุ่งค่ะ มะละกอจ้า มะละกอ งามบ่จ้า อื้อหือ ดกทั้งนั้นเลยจ้ะ ลูกใหญ่คักค่ะ สุดเลย เต็มต้นเลย จ้า สวนบักหุ่งจ้า สวนน้อยๆ จ้ะ งามคักงามแน่ เห็นบ่จ้ะ มาเด้อจ้า มาไปตำจ้า บักหุ่งจ้า งามๆ ทั้งนั้นเลย มีทั้งบักเขือทั้งบักหุ่งจ้า ทางนี้ก็เป็นผักปังค่ะ ผักปัง ยอดผักปังงามๆ ค่ะ ผักปังงามๆ หมากผักปัง แกงใส่หน่อไม้ค่ะ แกงอ่อมจ้า มีมะระขี้นกด้วยจ้า จ้ะ มะระขี้นกจ้า มะระขี้นกจ้า งามๆ สองลูก เห็นบ่จ้า